สวัสดีครับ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 ชาวราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนนี้ ชาวราศีธนู ขอบคุณมากๆที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ ผมไม่ได้ใส่แว่นเดี๋ยวผมเอาแว่นไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคม ล้วนๆนะครับ คือผมไม่อิงลัคนานะฮะผมไม่อิงตามลัคนาและไม่อิงตามศาสตร์ใดๆนะครับ ผมยึดเดือนเกิดไทยนะครับ คุณเกิดเดือนธันวาคม ไม่ว่าจะต้นเดือนกลางเดือนหรือปลายเดือนนะครับ ผมแนะนำให้คุณดูคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณอยากจะรับชมนะครับ เพราะว่าหมอดูท่านอื่นมีมากมายนะครับ ผมก็เป็นแค่อีกทางเลือกหนึ่ง ถ้าคุณสนใจนะครับ มาฟังแบบขำๆมาฟังแบบสนุก ไม่ต้องเครียดนะครับ ไม่ต้องแบบจริงจังซีเรียสนะครับ ถ้าอะไรมันไม่แม่นอะไรมันไม่ตรงก็ปล่อยมันไปนะครับ ถ้าอะไรมันตรงหรืออะไรที่มันจะพอเป็นกำลังใจให้ได้ ก็ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่รับฟังนะครับ ชาวราศีธนู คือผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคม ดวงการงานการเงินความรักประจำเดือนมิถุนายนนี้ กลางปีแล้วนะ มิถุนายนพุทธศักราช 2560 จะเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยว มารับฟังกันนะครับ เอาเรื่องการงานก่อนนะจ๊ะ ผมไม่ได้ใส่แว่นเลย ผมเอาแว่นไปตรงไหนวะเนี่ย โทษทีนะครับที่หน้ามันเยิ้มๆนะครับ โทษทีครับผมเพิ่งทานข้าวมานะครับ จะใช้คำว่ากินข้าวเดี๋ยวก็ไม่สุภาพอีกนะ ผมเพิ่งทานข้าวมาแล้วก็กำลังจะไปล้างหน้านะครับ เดี๋ยวขออัดคลิปนี้เสร็จก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะ ล้างหน้าตาแล้วก็ไป ต่อนะครับเพราะมี อย่างอื่นต้องไปทำต่อ โอเคครับ การงานสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้ มัน คือผมได้ไพ่ที่ มันหมายถึงการบางทีมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แต่จะดีหรือไม่นะครับ มัน หมอดูทั่วไปชอบบอกว่าการเปลี่ยนแปลงจะดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ตัวคุณเอง ผมก็คิดว่าใช่อยู่ที่ตัวคุณเองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางทีการเปลี่ยนแปลงอ่ะเราไม่สามารถควบคุมได้ อย่างเงี้ยคุณคิดดูสิ อย่างที่ว่าคุณทำงานดีมาตลอดเนี่ย โอ้ทำงานดีมากยิ้มแย้มแจ่มใสเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานรัก แต่เจ้านายเสือกไม่ชอบคุณอย่างเงี้ย เจ้านายดันไม่ชอบคุณอย่างเงี้ย การเปลี่ยนแปลงมันอยู่ที่ตัวคุณเองหรือเปล่า ถ้าวันดีคืนดีเขาจะย้ายคุณ วันดีคืนดีเขาจะเซ็นเฉดหัวคุณไปอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ย สั่งคำสั่งโยกย้ายมาแล้วปังนายนั่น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 ให้โยกย้ายภายใน3วัน ให้โยกย้ายภายใน7วัน ทั้งนั้นที่เราเป็นคนที่เราไม่มีศัตรูไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใคร แต่ มีเผอิญว่ามีคนไม่ชอบเรา หรือมีคนเกลียดขี้หน้าเราอยู่อย่างเงี้ย มันอยู่ที่ตัวคุณเองหรือเปล่าล่ะ ใช่ เราไม่ได้ทำลายใคร หรือเราไม่ได้อะไรใคร เพียงแต่ว่า ผลงานหรือหน้าที่การงานของเราอาจจะไปขัดผลประโยชน์ไปขัดแข้งขัดขาคนอื่นทำให้เราเดือดร้อน หมอดูทั่วไปมักชอบพูดว่า การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเอง แต่ในกรณีนี้สำหรับเดือนนี้ผมบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณอาจจะขึ้นอยู่กับคนอื่นก็ได้ อาจจะขึ้นอยู่กับคนอื่นก็ได้นะครับ เห็นภาพไหมว่าขึ้นอยู่กับคนอื่นหมายความว่ายังไงเห็นไหมอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะการเปลี่ยนแปลงของเราเราไม่ได้ทำอะไรแท้ๆเขาจับเราย้ายไปอยู่ที่อื่น ชีวิตเราเปลี่ยนเลยนะจากที่เราเคยทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ยถ้าสมมติว่าที่ทำงานเดิมมันใกล้บ้านเขาจับย้ายคุณไปอีก3จังหวัด ไม่ใช่3จังหวัดภาคใต้นะหมายถึงห่างออกไปอีก3จังหวัดอย่างเงี้ยคุณจะทำยังไงอะ ชีวิตคุณเปลี่ยนเลยนะแบบชีวิตคุณเปลี่ยนใหม่เลยนะต้องเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆต้องปรับตัวใหม่ต้องอะไรใหม่อีกเยอะ บางทีอยู่บ้านอยู่ที่เก่าอยู่กับแฟนเนี่ยอยู่ใกล้บ้านด้วยย้ายเราไปอย่างเงี้ยแล้วแฟนเราทำงานอยู่ที่แล้วแฟนเราทำงานอีกที่นึงแต่เป็นที่เดิมมาที่คือที่จังหวัดที่เราอยู่แหละ เราได้เจอกันตลอดได้เจอกันทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย ได้เจอกันพ่อแม่แล้วก็อยู่จังหวัดนี้แล้วก็ได้เจอกันตลอดแต่เขาย้ายคุณไปอีก3จังหวัด คุณจะทำไงผมถึงบอกไงชีวิตคุณมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ที่คนอื่นทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ที่ผมยกมาเนี่ย ที่ผมยกมาบอกคุณเนี่ย มันไม่ได้เชิงว่าเป็นในทางร้ายนะ ผมพูดเนี่ยคือให้คุณเห็นภาพเฉยๆว่าการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราที่มาจากผลมาจากคนอื่นเนี่ย มันคืออะไร แต่เดี๋ยวนี้ผลมาจากคนอื่นอ่ะที่ไพ่มันบอกอ่ะมันมีไพ่ที่ บอกว่า เปลี่ยนแปลงแล้วมันมีโอกาสที่จะดีขึ้นเว้ยคือมันอาจจะเหนื่อยไง มันอาจจะฉุกละหุกมันอาจจะวุ่นวายมันอาจจะหรือบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่แล้วว่าฉันอยากเปลี่ยนแปลง ฉันอยากเปลี่ยนงานฉันอยากโยกย้ายฉันอยากไปที่อื่นที่มันรุ่งโรจน์กว่านี้ฉันอยาก นู่นนี่นั่นหลายอย่าง คือคาดหวังมานานแล้วแต่มันไม่มีโอกาสทันทีแต่เผอิญว่ามีคนดันคนช่วยคนเห็นใจแล้วก็คุณพยายามดิ้นรนมานานแล้วมีคนเห็น ไป โยกย้ายไปที่นู่น โยกย้ายไปที่นี่เขาดันเขาหนุนให้คนอื่นช่วยไงอย่างที่บอกการเปลี่ยนแปลงเพราะคนอื่นช่วยหรือบางทีดีไม่ดี คุณไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปไหนแต่คุณอยากเปลี่ยนตำแหน่งคุณอยากโยกย้ายตำแหน่งคุณอยากเลื่อนเงินเดือนปรับเงินเดือนขึ้นอะไรขึ้นหรืออะไรก็ตามแต่ที่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ค่อนข้างดีขึ้น คุณก็แสดงผลงานที่ผ่านมาคุณก็แสดงผลงานแล้วที่ผ่านมาคุณก็ทำงานให้ได้เห็นแล้วหรือแม้กระทั่งตอนนี้คุณก็พยายามแอคทีฟตัวเองให้ผู้ใหญ่เห็นให้คนที่มีอิทธิพลต่อคุณเห็นให้คนที่มีอิทธิพลต่อการงานของคุณเห็น คือคุณเหนื่อยอะเหนื่อยแบบอุตลุดเลยแต่มันคุ้ม ผมคิดว่าเดือนนี้มีคนเห็นคุณ มีคนช่วยคุณได้และมีคนผลักดันคุณ หรือถ้าสมมติว่าคุณคาดหวังอะไรเรื่องการงานนะคุณเรื่องยื่นเรื่องอะไรเกี่ยวกับการงานไว้ หรือมีงานที่เป็นอุปสรรคค้างคาเดือนนี้อยากจะผ่านพ้นมาให้ได้ กระตุ้นตัวเอง active ตัวเองนะครับมันไม่ใช่แค่คุณพยายามอย่างเดียวเพราะจะมีคนอื่น เห็นความพยายามของคุณหรือผู้ใหญ่บางคนอุปการะคุณ หรือดีไม่ดีว่างานที่คุณยื่นไปให้ผู้ใหญ่คนนั้นน่ะยื่นหรือต้องยื่นผ่านคนคนนั้นไปอ่ะ คนคนนั้นเองนั่นแหละที่จะเป็นคนอุปถัมภ์คุณคนที่คุณต้องเอางานไปเสนอเขาแหละจะเป็นคนอุปถัมภ์คุณคือว่า อนุมัติให้ผ่านโอเค ประมาณนี้แต่คุณต้องเหนื่อยแล้วก่อนหน้านี้คุณเหนื่อยมานานแล้วล่ะหรือตอนเนี้ยก็ตามแต่ภายในเดือนเนี้ยคุณก็ต้องเหนื่อยแนวนี้แหละ แต่มันผ่าน อย่างที่ยกตัวอย่างน่ากลัวมาทีแรกอะคือยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่าชีวิตเราเปลี่ยนแปลงเพราะคนอื่นมันเป็นยังไง แต่ดันยกตัวอย่างที่น่ากลัวให้ดูก่อนเนาะบางทีเดือนนี้มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะแต่มันต้องเหนื่อยไงคือคุณเข้าใจไหมถ้าสมมุติว่าคุณอยากโยกย้ายเนี่ย โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี่ยฝันมานานแล้วรอมานานแล้วเขามีคำสั่งย้ายคุณหรือมีคำสั่งให้เปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนให้คุณมาทำงานตำแหน่งอื่นเปลี่ยนให้คุณไปทำงานที่อื่นหรือให้คุณย้ายออฟฟิศย้ายตึก อาจจะใกล้หรือไกลก็แล้วแต่คุณเนี่ยแต่ มันเป็นการปรับตัวที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองพอไปอยู่อีกที่หนึ่งเราก็ต้องวุ่นวายกับงาน ใหม่ๆหน้าที่ใหม่ๆหรือสถานที่ใหม่ๆหรือตำแหน่งใหม่ๆแล้วก็ต้องวุ่นวายแต่การวุ่นวายนี่มันคือการ ปรับจูนไงปรับจูนให้ลงตัวพอปุ๊บพออีลุงตุงนางระยะหนึ่งปุ๊บพอจูนลงตัวปุ๊บ สบายแล้ว ตำแหน่งก็เปลี่ยน อยากได้เปลี่ยนตำแหน่งเงินเดือนก็ขึ้น ที่ทำงานแล้วก็เปลี่ยนแล้วอยากมาตรงนี้ตั้งนานแล้วแล้วก็ได้เปลี่ยนแต่มันเหนื่อยหน่อยแต่มันคุ้ม ผมบอกเลยเดือนนี้มันคุ้มนะครับมีโอกาส แต่ คำทำนายของผมไม่เหมาะอย่างมากสำหรับผู้ที่ อยู่นิ่งๆนะครับนอนรอวาสนาอย่างเดียว นอนรออย่างเดียวนะแล้วก็เช้าชามเย็นชามคำทำนายของผมไม่เหมาะนะครับ คำทำนายของผมเหมาะแก่พวกที่ active ตัวเองเท่านั้น active ตัวเองแล้วก็มีแรงกระตุ้นให้ตัวเองเท่านั้นนะครับ อย่างที่บอกไปนะที่พูดไปเนี่ยมันครอบคลุมได้ทั้งหมดแหละทั้ง การราชการและก็งานที่เป็นเจ้านายตัวเองหรืองานที่เป็นลูกน้องเขาหรืองานที่เปิดร้านขายของเองอะไรก็ตามแต่ธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรก็ตามแต่ไพ่ที่ผมทำนายไปมันครอบคลุมกันหมดนะครับ แต่ถ้าหยอดประเด็นถ้าลองมาหยอดประเด็นนี้ล่ะมาหยอดประเด็นที่เกี่ยวกับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว ค้าขายส่วนตัวแล้วไพ่มันออกมาอย่างนี้มันจะหมายความว่ายังไง อันนี้ดูง่ายมากคือว่า มีคนหนุนหลังคุณ มี ถ้าคุณทำธุรกิจการค้าขายส่งออกหรือแม้กระทั่งร้านขายของธรรมดาร้านขายของชำธรรมดานะ คือ คนที่เข้ามาหนุนคุณเนี่ยอาจจะเป็นจำนวนลูกค้าไงอาจจะแทนด้วยจำนวนลูกค้าที่เพิ่มขึ้นหรือ ถ้าคุณทำกิจการใหญ่ๆ มีตลาดรองรับคุณมีคนใหญ่คนโตที่อ้าแขนรองรับสินค้าคุณ มีผู้ใหญ่ในวงการสินค้าที่คุณขายอยู่เนี่ยที่คุณซื้อขายสินค้าอยู่เนี่ยเขาพร้อมรับสินค้าคุณเขาพร้อมเปิดตลาดให้คุณเขาพร้อมดึงคุณมาร่วมงานหรือเขาพร้อมที่จะ รับรองสินค้าของคุณหรือ เขาพร้อมที่จะชี้นำหนทางการค้าให้คุณเพราะเขาใหญ่กว่าเราเขาโตกว่าเราเขามีอาวุโสกว่าเราเขากว้างกว่าเรานี่เป็นผลดีต่อเราเลยฮะแม้เราจะเหนื่อยหน่อยในการดิ้นรนให้ไปให้ถึงจุดนั้นแต่มันคุ้มนะครับ ถ้ามองระดับธรรมดาล่ะถ้ามองระดับเบื้องล่างล่ะระดับแบบคนรากหญ้าทั่วไปค้าขายสินค้า ค้าขายครีมขายอะไรกิจการส่วนตัวเปิดร้านขายของเปิดร้านซ่อมรถเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรประเภทเนี้ย มันจะตอบแทนมันจะไพ่ใบนี้มันจะส่งผลต่อจำนวนลูกค้าที่เพิ่มขึ้น จำนวนลูกค้าที่เพิ่มขึ้นมันก็เหมือนคนที่มาช่วยเหลือเรานี่แหละนะ คนที่เข้ามาช่วยเหลือเราก็คือลูกค้าเพราะเราประกอบอาชีพอย่างนี้คนที่อะไรจะมาช่วยเหลือเราล่ะลองคิดภาพที่ว่า เราประกอบอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย คุณคิดว่าเราต้องการอะไรมากที่สุด เราต้องการให้ผู้ใหญ่มาดันร้านก๋วยเตี๋ยวเราให้ขยับไปตั้งที่อื่นหรือเปล่ามันก็คงไม่ใช่ประมาณนั้นนะครับ เราต้องการให้ผู้ใหญ่ในอำเภอเราเนี่ยต้องการให้ในอำเภอเราเนี่ยมาขยับร้านก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ยจากที่อยู่ ในซอกหลืบในหมู่บ้านเนี่ยให้ย้ายออกมาอยู่กลางเมืองเนี้ยมันก็คงไม่ขนาดนั้นหรอกมันไม่คงไม่เวอร์มันคงไม่ประหลาดอะไรขนาดนั้นคือกรณีนี้จะมองได้ว่าไพ่ใบนี้ ส่งผลถึงว่าร้านค้าร้านรวงคนทำอาชีพส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวสิ่งแรกที่เขาต้องการมากที่สุดคือลูกค้า แหมในเมื่อไพ่ใบนี้มันออกมาดี มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงผมก็มองว่าเดือนนี้ลูกค้าโอเคจำนวนลูกค้าโอเค จำนวนลูกค้าที่จะมาช่วยพยุงธุรกิจเราช่วยให้ธุรกิจเราเดินต่อไปลูกค้าเดือนนี้โอเคนะครับเผลอๆอาจจะมีลู่ทางดีๆด้วยลูกค้าบางคนก็ ปากต่อปากลูกค้าบางคนก็เห็นสินค้าเรามันโอเคติดต่อพี่หนูขอไป ซื้อลิขสิทธิ์หรือขอดูขอเอาไปแชร์ขอเอาไปอะไรอย่างนี้ได้ไหมหรือร้านของพี่เนี่ยมันโอเค ผมชอบเงี้ยก็บอกต่อๆกันไปหรือแชร์ต่อๆกันไปเดี๋ยวนี้คนชอบแชร์นะครับ ถ้าเขาไม่แชร์เขาก็พูดต่อๆกันไปให้ร้านคุณเหมือนแบบยกระดับขึ้นให้รู้จักในวงกว้างมากขึ้นหรือสินค้าคุณถูก นำไปรู้จักในวงกว้างมากขึ้นมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับ แต่อย่างที่ผมพูดว่าการเปลี่ยนแปลงหรือและคำทำนายของผมเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับคนที่นอนกระดิกตีนอยู่เฉยๆนะครับ ทุกคนมันต้องพยายามนะทุกคนมันต้องดิ้นรนไม่ใช่พอฟังแล้วอุ้ยมีกำลังใจ แต่ไม่ทำอะไรเลยนะไม่ทำอะไรเลยเป็นมนุษย์เงินเดือนรอเงินเดือนทำเช้าชามเย็นชามเงี้ยมันไม่เหมาะสำหรับคุณหรอกครับบอกเลยว่ามันไม่เหมาะสำหรับคุณมันไม่เหมาะสำหรับคำทำนายของผมมันไม่เหมาะสำหรับ ผู้ที่รอคอยวาสนาอย่างเดียวนะครับ ส่วน การเงิน ก็ได้ไพ่ที่ดี ดี ไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่เป็นไพ่ที่ดีนะครับ เป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ที่ พอมีเงินจับจ่ายใช้สอย ไม่ขาดกระเป๋านะครับ บทจะขาดบทจะหมดบทจะหาย ควักตังออกมาโอ้โหอะไรวะตังหมดอีกแล้วมันก็มีตังสำรองคือมันพอบทมันจะขาดตอนไหนมันจะมีเข้ามามันจะขาดตอนไหนก็มีเข้ามาหรือบางทีเราหยิบยืมใครเขาก็ให้นะเดือนเนี้ยถ้าเรายากจนข้นแค้นจริงๆอ่ะเดือนนี้ ดูเหมือนว่ามันจะดีกว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับคือว่าถ้าเราอึดอัดติดขัดอะไรมันก็จะมีคนมาช่วยเหลือด้านการเงินนะครับ แล้วก็สมมุติว่าคนถ้าสมมุติว่าคนที่พอมีเงินอยู่แล้วนะครับเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างปลอดโปร่งทางด้านการเงินนะปลอดโปร่งไม่ใช่หมายความว่าโล่งกระเป๋านะแต่หมายถึงว่า เดือนนี้อยากได้อะไรอยากซื้ออะไรหรือ อยากจะทำอะไรมันก็ ค่อนข้าง โอเคค่อนข้างแบบพอจะจ่ายได้พอจะซื้อได้ ซื้อทีนึงอะบางคนนะบางคนซื้อของซื้ออะไรทีเงี้ยต้อง มองคิดแล้วคิดอีกว่าปลายเดือนจะกินอะไรดีวะ หลังจากนี้ลูกจะกินอะไรวะหลังจากนี้ถ้าเราซื้อไอ้อย่างนี้ไปแล้วถ้าเราซื้อเรากินอาหารหรูๆมื้อนี้แล้ว เดือนหน้าเอ้ยไม่ใช่ อาทิตย์หน้า เราจะกินอะไรอย่างเงี้ย ภาวะการในเดือนนี้ผมมีมันเห็นไพ่ดีๆอยู่ไงผมก็เลยคิดนะว่า โอกาสที่คุณจะได้กินของดีๆซื้อของดีๆอยากได้ของที่ต้องการในเดือนนี้มันมีนะครับและบางทีมันก็ไม่ต้องกังวลถึงอาทิตย์ต่อๆไปด้วยเพราะว่าพอ เราบทจะหมด เราก็หามาได้บทจะหมด มันก็มีเข้ามาเสริมนะครับเพราะว่า ไพ่มันออกในแนวที่ดีอาจจะมีคนมา ช่วยเหลือเจือจุนหรือเรามองหาช่องทางการเงินได้นะคือว่าหรือถ้าเราสมมติเราขาดเราก็มีสำรองเราขาดเราก็มีสำรองมันมีคนที่มาคอย support อยู่หรือถ้าสมมติไม่มีคนมา support ก็เราอาจจะมีเงินเก็บอยู่บ้างหรืออาจจะมีเงินส่วนที่เรา ได้มาแล้วเราแบบ คือภาพรวมมันดูคล่องนะภาพรวมมันดูคล่องคือมันไม่ได้ขัดสนพูด บอกเลยนะว่ามันมีไพ่ดีๆหลายใบนะครับไพ่ที่หยิบมามันมีแต่ไพ่ดีๆไงผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่าคุณจนแต้มจนกรอบจริงๆในเดือนนี้มันจะมีคนมาช่วยเหลือและถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้จนแต้มไม่ได้จนกรอบคุณเป็นคนพอมีตังค์อยู่แล้ว คุณก็ยิ่งสบายเลยเดือนนี้คุณแทบไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินเลยนะครับแต่ส่วนพวกที่อยู่ในระดับกลาง หาเช้ากินค่ำธรรมดาเงี้ย ก็คิดว่ามันจะมีสลับกันไปนะชีวิตคนเราเนาะมันจะมีสลับกันไปทั้ง อะไรวะ ทั้ง มีทั้งหมด ทั้งมีแล้วก็ทั้งหมดทั้งหดแล้วก็ทั้งหายนะ มีหมดหดหายไหม ประโยคที่คำว่ามีนี่มีประโยคเดียวเองมีหมดหดหาย3อย่างนะส่วนมากคนระดับกลางจะเป็นอย่างนี้เนาะคนแบบคนวัยทำงานทั่วไปอะเนาะแต่ว่าคิดว่าเดือนนี้มันจะ เป็นลูกคลื่นนะคือมันมีหมดมีหมดมีหมดเงี้ยแต่ว่ามันไม่หมดมันไม่หมดถึงขนาดแบบไม่มีตังค์เหลือเลยหรือว่า ไม่หมดถึงขนาดว่าเราแทบจะไม่มีกินเลยอะไรเงี้ยนะเดือนนี้มันไพ่มันค่อนข้างดีไงผมเลยขอดูไปในแนวนี้ก่อนนะครับ ไพ่มันค่อนข้างดีคือว่าเดือนนี้น่าจะเอาตัวรอดได้การเงินคือมันยังพอยิ้มได้นะนะการเงินในเดือนนี้ไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนไม่ว่าคุณจะรวยคุณจะจนคุณจะยังไงก็ตามแต่ภาวะการเงินในเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนู ผมคิดว่ายังพอยิ้มได้นะครับยังพอยิ้มยังพอแบบ ยิ้มเนี่ยไม่ใช่ฝืนยิ้มนะยิ้มแบบแบบพอ เดือนนี้พอรอดเว้ยเดือนนี้ก็ยังรอดไปได้อีกเดือนเอาตัวรอดได้อีกเดือนนะ มันยังประมาณนั้นนะครับ อากาศมันร้อนนะเนี่ยเนาะ ส่วนความรักนะความรัก จะ20 นาทีแกไปเร็วๆนี่ก็ความรัก เดือนนี้มันเป็นช่องว่างบางอย่างที่ชาวราศีธนูจะต้องเจอนะครับชาวราศีธนู จะต้องเจอเพราะว่าบางทีเราแฟนเราอ่ะมัน งี่ง้องแฟนเราอ่ะมัน ขี้น้อยใจแฟนเรามันขี้หวาดระแวงนะครับ และแฟนเรามันมีอะไรบางอย่างที่มัน กวนอวัยวะเราอะนะทำให้เราแบบ บางทีเราอยากจะเลิกกับมันนะบางทีมันงี่เง่าเกินไปบางทีมันทำตัวแย่ๆ คุณผู้หญิงเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะคุณผู้หญิงไม่รู้นะไม่รู้ว่าผมสังเกตเองหรือ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ที่ว่าชาวราศี ธนูผู้หญิงที่เกิดเดือนธันวาหลายๆคนนะแปลกมาก มักจะได้แฟนที่เป็นเด็กอายุน้อยกว่าที่เป็นผู้ชายอายุน้อยกว่า มันไม่รู้เพราะอะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่อันนี้ผมสังเกตเองนะอันนี้ผมสังเกตเท่าที่ผมสังเกตมานะ มันส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วแฟนเด็กส่วนมากมันจะงี่เง่ากับเรานะมันจะงี่เง่ากับเรามากบางทีเราไม่ได้มีคิดเรื่องอะไรหรอกเราก็ทำงานของเราไปแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ของเราไป มีกิ๊กมีเนาะไม่ใช่มีกิ๊กมีก๊อกมีแก๊กนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับบางทีเราอาจจะเห็นคนนู้นคนนี้แบบดูดีบ้างอะไรบ้างแล้วก็แค่สนใจแค่ยิ้มแย้มหรือบางทีเรา ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแล้วก็เพราะว่าชาวราศีธนูเนี่ยผมอย่างที่ผมเคยบอกไงเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้วนะเขาไม่ค่อยซ่อนอะไรไว้เขาไม่ค่อยซ่อนอะไรไว้ในใจคือถ้าเขาเห็นใครนะครับปากก็พูดได้ทันทีเลยปากเขาพูดว่าเอ้ยไอ้คนนั้นหล่อว่ะคนนั้นน่ารักว่ะคนนั้นผู้หญิงคนนั้นน่ารักจังทั้งที่แฟนเราก็อยู่ด้วยนี่แหละ คือปากก็พูดอ่ะเขาไม่ได้คิดหรอกว่าจะทำร้ายจิตใจแฟนนะแต่บางทีแฟนเขาอ่อนไหวเกินไป บางทีแฟนเขาอ่อนไหวเกินไป งี่เง่าเกินไปด้วยบางทีนะบางทีงี่เง่าเกินบางทีเราได้แฟนเด็กไงแฟนเด็กมันขี้หึงขี้หวงงี่เง่า เราเดือนนี้เราอาจจะงี่เง่าไปกับมันด้วยนะไม่ใช่ว่าตัวเรางี่เง่านะแต่คือว่ามันงี่เง่ากับเราแล้วเรายิ่งประสาทแดกไง พานให้เรางี่เง่าไปพร้อมๆกันมันด้วยมันมีอย่างนี้นะครับชีวิตชาวราศีธนูมันมักจะเจอแฟนเด็กอยู่แล้วนะ ผมเลยแนะนำ เดือนนี้นะครับคุณปล่อยวางเลยนะปล่อยวางนี่ไม่ใช่วางเฉยกับเขานะคือว่าปล่อยวางเขาจะพูดอะไรเขาจะอะไรยังไงกับเรา เราไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปแก้ตัวนะ บอกเขาไปว่า เห็นหรือยัง มีอะไรหรือยัง มีอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจหรือยังหรือว่าคุณเห็นหรือยังว่าฉันไปคุยอะไรกับใครฉันไปมีกิ๊กฉันไปมีอะไรกับใครคุณเห็นหรือยัง ถ้าคุณไม่เห็น คุณก็ไม่ต้องเครียดเพราะยังไง ฉันก็รักคุณอยู่แล้ว ถ้าความรู้สึกและคำพูดที่ผมบอกคุณเนี่ยเป็นความรู้สึกจากใจคุณจริงๆนะว่าคุณกล้าพูดว่าตอนนี้คุณก็รักเขาอยู่แล้ว คุณพูดได้เลยนะคุณไม่ต้องลังเลเพราะว่ามันจะทำให้ฝ่ายนั้นนะเบาใจลงฝ่ายนั้นนะอ่อนลงนะครับเบาความงี่เง่าของเขาลงนะ เดือนนี้มันจะมีช่องว่างอย่างที่ผมบอกไงมันมีช่องว่างเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะทำตัวน่ารำคาญน่าเบื่อจนบางทีเราอยากจะถอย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 นี่ไม่ได้หมายถึงเลิกแต่ถอยว่า รำคาญนะคือว่าลองหยุดคุยกันสักอาทิตย์ดิ มันอาจจะมีปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่เรื่องร้ายเสมอไปนะมันไม่ใช่เรื่องร้ายเสมอไปเพราะว่ามันมีไพ่ดีๆปะปนมาอยู่ด้วยนะครับผม บางประเภทคือประเภทที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะประเภทที่มีครอบครัวอยู่แล้ว แต่งงานแล้วมีลูกแล้วหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นครอบครัวแล้วอ่ะเป็นตัวเป็นตนแล้ว เดือนนี้มันมีไพ่ที่ดีที่หมายถึงการ พากันไป เปิดหูเปิดตาหรือพากันไป หาครอบครัวของอีกฝ่ายถ้าว่างถ้ามีเวลาเพราะไพ่มันเป็นไพ่ ครอบครัวอบอุ่นนะครับ สำหรับหมอดูหลายๆท่านที่มาดูคลิปผมคงจะรู้นะว่าไพ่ครอบครัวที่อบอุ่นคือไพ่อะไรนะ มันเป็นไพ่ครอบครัวที่อบอุ่นคือ <coughs> เดือนนี้มันมีโอกาสที่จะได้ สังสรรค์กับครอบครัวพอถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็พาครอบครัวไปกินข้าวหรือไปพาครอบครัวไปเยี่ยมพ่อแม่อีกฝ่ายหนึ่ง ไปแม้กระทั่งเราจะมีลูกแล้วก็ตามแต่เหอะแล้วก็พาลูกเต้าลูกหลานไปเยี่ยมย่าเยี่ยมปู่ด้วยมันเดือนนี้มันอาจจะออกแนวๆนี้คือมันมีความสุขในครอบครัวนะครับ แล้วก็มีการสังสรรค์ มีการพบปะพี่น้องนะมันดีสำหรับผู้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับแต่มันไม่ค่อย work สำหรับ ผู้ที่คบหากันเป็นแฟนอยู่อย่างที่ผมเล่าไปแล้วในรายละเอียดทีแรกแล้วว่าคุณอาจจะเจอแฟนงี่เง่าไม่ว่าเขาจะเด็กกว่าหรือเขาจะแก่กว่ากับคุณไม่ว่าเขาจะเด็กกว่าหรือเขาจะแก่กว่าคุณก็ตามแต่นะเดือนนี้มันมีภาวะของความงี่เง่าใส่กันและกันอยู่นะครับบางทีมัน อาจจะทำให้เรารู้สึกอยากจะ เว้นช่องว่างอย่างที่ผมบอกเว้นช่องว่างไม่ได้หมายความว่าเลิกแต่เว้นช่องว่างให้มึงงี่เง่าให้เต็มที่นะคือกูก็อยู่ของกูแหละกูก็ทำงานของกูไปมึงจะงี่เง่าอะไรมึงก็งี่เง่าไปเต็มที่นะ ส่วนผู้ที่โสดล่ะโสดแบบจะๆแจ้งๆโสดแบบไม่มีใครเลย โสดแบบไม่มีใครเลยนี่ก็ได้ไพ่ที่ดีเหมือนกันได้ไพ่ที่บ่งบอกถึงความหวัง ความหวังในการใช้ชีวิตความหวังในการเริ่มต้นชีวิตความหวังในการ ได้เจอคนที่ เราถูกตาต้องใจนะ แต่จะสานต่อหรือไม่อยู่ที่ท่านเองนะครับเพราะว่าส่วนมากคนโสดเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นแหละมันทำนายอะไรไม่ได้มากนะแม้ว่าจะเจอมันก็หมายถึงการเริ่มต้นความรักแม้ว่าจะได้พบใครมันก็หมายถึงการเริ่มต้นความรักและ แม้ว่าจะได้คุยกับใครมันก็เป็นการเริ่มต้นความรักทั้งสิ้นเพราะว่ามันยังไม่มีเนื้อมีหนังอะไรให้จับต้องได้การทำนายมันเลย ไม่รู้จะไปทางไหนมันก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณโสดอ่ะเขาถามไงเขาถามว่าคุณโสดอ่ะ แล้วถ้าคุณได้พบเจอความรักได้เจอคนที่ชอบคุณก็จีบไปสิแค่นั้นเองนะมันง่ายจีบไปสิคุยไปสิแค่นั้นเองนะหรือว่า แค่มองแค่เจอ มันก็ถือเป็นการเริ่มต้นความรักในหัวใจเราทั้งนั้นมันอยู่ที่ความรู้สึกเราเพราะฉะนั้นคำทำนายไม่มีอะไรมากเดือนนี้มันเป็นไพ่ของความหวังความหวังเฉยๆนะยังไม่ใช่ถึงขนาดว่าจะได้ครอบครอง หัวใจได้เป็นแฟนกัน มันเป็นแค่ความหวัง แต่มันก็เป็นไพ่ดีที่ไม่ได้หมายถึงความหวังลมๆแรงๆถึงบอกไงก็จีบไปสิ เข้าใจใช่ไหมโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับชาวราศีธนูนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับผมพูดวนไปวนมานะเพราะว่าผมกินยาเข้าไป เนื่องจากผมไม่ค่อยสบายหลายวันแล้วนะครับผมกินยาเข้าไปกินยาแก้แพ้ อากาศอะเม็ดเหลืองๆ2 เม็ดแล้วก็ ยาอะไรวะ แก้มึนงง อยากจะให้แบบนอนหลับพักผ่อนได้มั่งนะเพราะว่าช่วงนี้มัน หลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้ผมเวียนหัวนะโอเคครับ ขอบคุณมากที่รับฟังจนจบสวัสดีครับสวัสดีครับ